พ่อมาแล้วลูก ข้างหลังน่ะ นู่นนู่นนู่น ไปเดินไปรับพ่อไป ไปเร็ว
เอา เอา
เอาอะไร เนี่ยเหรอลูกเนี่ยลูกอะไรอะลูก ฮะ เอาเนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอ
เอา
เอา เอาเหรอ เด็ดเอาดิ เด็ดได้ปะ เด็ดได้ไหม ได้ปะ นู่นพ่อมาแล้วนู่นนู่นไปไปรับพ่อไป
เอา
ให้พ่อเด็ดให้ไปบอกพ่อไป ให้พ่อเด็ดให้ไปลูก ไปบอกพ่อพ่อเด็ดให้เนาะ
ครับ เด็ดเด็ดอะไร เด็ดอะไรลูก ไหน
อะไรบอกสิลูกอะไร
ต้นอะไร ต้นอะไรลูก ต้นอะไร ต้นอะไรครับ
ให้พ่อทำไม ให้พ่อทำไมอ่ะ
ต้นอะไรลูก
ให้ ให้พ่อทำไม
ฮะ
เด็ดไปเด็ดไหม เด็ดต้องทำไงก่อน กราบก่อน กราบสองเท้า
อ่าอ่า
เฮ้
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับด้วย
เย่ก่อนเย่เฮ้เฮ้ เฮ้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  เฮ้
<laughs>
เฮ้ เฮ้ เฮ้มองข้างล่างบ้างนะลูกเหยียบขี้หมานะลูกนะ
ทำได้หกสิบเอง
เหรอ
ข้างหน้าหกสิบข้างหลังสามสิบ เมื่อยเลย เด็ด เด็ดเด็ด เด็ด ฮะ มาเด็ดเลย
เด็ดได้ปะ
เขาเรียกต้นอะไรลูก ฮะ เนี่ยเขาเรียกต้นอะไร ต้นหมาก
ใช่หมากหรือที่ไหนปาล์ม
ต้นปาล์ม ใช่ปาล์มที่ไหน
ปาล์ม
ปาล์ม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 เนี่ยนะ อ่ะ เอ้า ที่ทำไมลูก